ฮัลโหล โดย ใส่
เอ้า
อืม
อ่า
คือบ่ได้มา
อ้าว
สัญญาณบ่มีบ่
เงินระเบิดบ่จัก
เนาะใช้
นี่
สัญญาณยัก
เงินแหละ
ใช้เงินหลายกว่าข้อยวะ
ใช่ เนาะ
เนาะ
เพราะว่าถ้าว่าเฮาสิมามื้ออื่นพี่น้องเนาะก็มาได้อยู่แต่ว่าบัตรเวียกบัตรกะมีหลายแน่เนาะบ่เสร็จเนาะ
แม่นแม่น
อ่าโน่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย
พอสร้างเครื่อง อ่าสร้างเครื่องแน่นะสร้างเครื่อง
อืมไผไผไปการ
น้องคำใสแน่
อ่าหาเพิ่นเฮือนใกล้ๆหั่นแหละ
อืมกระเดียน
มีแต่เขียดขี้คำเลย
กระเดียนอ่ากระเดียวว่าว่าว่าเบาจิตประกันเครียดนะเป็นไปบ่ได้ เนาะ บ่เชื่อดอก
เพิ่นอ้างว่าบ่มีโคมเพิ่นว่า
บ่มีโคมลองชื่อให้แล้วโลด
ว่าอยู่เด้อ
อ่าถูกพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้ลุยงานเต็มที่พี่น้องเอ้ยเอาแบบคุ้มมื้อนี้
โอ้ต่อ
อ้าโธ่
จักโมงแล้วนี่
เบิ่งมุงอยู่บ่เวีย
อย่าเบิ่งแม่เบิ่งมันเป็นตาย้านนะเนาะ
แปดโมงสามสิบแปดนาทีเอ้ยเจ็ดโมงสามสิบแปดนาที
<laughs> อ่าต่อ
อ๋อโอ้ยพอดีพอดี
ข้อยก็ตกใจเบิดเนาะ
ธรรมดาใช่
พอดีงามเนาะ
สองทุ่ม พอดีสองทุ่มกลับ
เออพอดีงามพอดีงาม
เออ
ม่วนแน่เนาะแบบนี้เนาะ
ม่วน
ๆม่วน
หมวดหมวด
แล้วเนาะ
อยู่หั้นแหละ
แล้วคนมีลูกมีเมียมานำเนาะ
ฮะ
อืม
เอาจากใดก็กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในช่วง
เล่นได้ดี เล่นได้ดี
บรรยากาศค่อย
นะ
เล่นนี่บ่
ค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ประกัน อ่า
อ่าตอนนี้ก็ถือว่ากำลังสิมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านกุดบอน เข้าไปหาครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังเร่งด่วนโทรนำๆอยู่ อ่าเพิ่นก็ จังไดมีเรื่องจำเป็นอ่า
นี่โทรมาเลย
อ่านี่
ออก
เอาโทรมา
นั่นเนาะ
งานขาด
พอดีพี่น้องเอ้ย
ทางบ่แสน
ออกงานอะไรสุดคำ
อ่า
เพิ่น
ช่ำเนาะ
เอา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 เบิ่งดูหั่น
เฮ้ยน่ะ
ฮัลโหล โดย ใส่
เอ้า
อืม
อ่า
คือบ่ได้มา
อ้าว
สัญญาณบ่มีบ่
เงินระเบิดบ่จัก
เนาะใช้
นี่
สัญญาณยัก
เงินแหละ
ใช้เงินหลายกว่าข้อยวะ
เนาะ
เนาะ
เพราะว่าถ้าว่าเฮาสิมามื้ออื่นพี่น้องเนาะก็มาได้อยู่แต่ว่าบัตรเวียกบัตรกะมีหลายแน่เนาะบ่เสร็จเนาะ
แม่นแม่น
อ่าโน่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย
พอสร้างเครื่อง อ่าสร้างเครื่องแน่นะสร้างเครื่อง
อืม
น้องคำใสแน่มือนี่จักสิ
หลายแนวว่าซั่น
จะได้แล่แล่มาทางนี้นำสินะเพราะว่ามัน
เอ้า แสดงว่าต้องตื่นแต่เช้าเลย
มันคนมันคนละเส้นทางสินะ
อ่าตื่นแต่เช้าได้สมื้ออื่นนะ
เออ
เนาะเอ้า
จะได้หลายเวียกเนาะ
จังได้หลายเวียก
ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายเวียกน้อย
เออ เออ
อืม
จื้อไว้เด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าสิได้
โดยโดย
เนาะ
สบาย
สบายด
สบายดี
ดีพี่น้องสบายดีสบายดี
ีเนาะสบายดีสบายดี
อ่าเข้ามาบ้านกุดบอนกับบ่มี
สบายดีเด้อท่าน
ผู้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิไปีจ้าเอให้เบิ่ง
สบายด เนาะสบายดีก็สบายดีมันหลังก็ได้มุมมันจ่อแน่
อ่าเอาได้ได้เนาะอ่าจังใดก็ คือว่าเอาแหละพระเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่า มันก็ภาพมันก็อาจจะบ่แจ้งบ่ฮู้
กาย
โอ้
ปานใด
ได้ปะตา
ยทวนไปทวนมา
นะ
เออ
เอ้
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
าเนาะ
เกี่ยวกับทางนะ
เนาะ ข้อยก็ตกใจกันทีนี้
โอ้แต่ตกใจเนาะโอ้ยว่าจิตถ่วงมึงแฮงหนึ่ง
เอาถือว่าฮอดบ้านกุดบอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ถ้าเหยียบไก่มื้อนั้นตอนใด
แม่นแม่น
โอ
ฮอด้บ้านกุดบอนเป็นที่เรียบร้อย
แม่นฮอดแล้ว
ถ้าเหยียบไก่มื้อนั้นบ่อนใดนะ
ไอ้อันจอดนี่ก่อนบ่ได้ว่าไปเลย
โอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยตาย
เอาไปไป
รับเจ้า
เพราะว่ากายมาข้างๆนี่มันก็ปิดไปแหละเนาะ
อ่า แม่
พี่แล้วพี่แล้วพี่ไปแล้ว
ปิดมาแล้วเพราะว่านี่มันสิเข้าแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ เดี๋ยวไปจับอะไรบาทเนี่ย
เข้าแปดโมงแล้ว
ข้อยก็ สร้างไม้สร้างไม้มาอยู่แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ได้อยู่
จับสารได้
อื
โอ้ยจักสิว่าจังใด
มสั่งว่า
เบิ่งก่อนถ้าว่ายังบ่ได้อีกวันนี้ก็สิได้ถ้าว่ายังบ่ได้อีกอาจอาจจะยกเลิกแล้วก็อาจสิเอานำผู้ใหม่
อืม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 
เพราะว่าเพิ่นท่าสร้างเพิ่นท่าจังซี้นะ
อื
สร้างไม้สิแปดก็ไม่แปดนะว่าสิสร้างมาไว้แล้วนี่เอาว่าสิซอยให้แต่ยังยังบ่ทันได้ซอยสินะ
ม อืม โอ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่น้ก่อห้องน้ำได้แล้วแล้วเพิ่น อ่าเพิ่นอยากเฮ็ดต่ออ่าข้อยก็เลยมาเบิ่งก่อนมื้อนี้นะ
อืม
อ่ามาคุยอบรมกับเพิ่นก่อน
อืมเป็นเฮ็ดต่อเนาะ
อ๋อไปใช้บัตรนี่
ฮะ
เมนเมนอยู่บ่
เออแม่นอยู่
โอ้ก็เดียวว่าบ่เมน
นี่แหละลุงเฮิมเฮ็ดเมื่อคืนนี่นะ ข่อยบ่สู้
อันอันอันหมอนี่บ่
แม่น
โอ้หมอละผักไว้
ตอนแรกก็โอ้ยว่าเนาะ
บ่ได้นอนนะบ่เนาะมัน
จังหวะนี่แหล้วจังหวะสิไปจ้าเอ๋บ่พาเว้าว่าครอบครัวใดนะ อ่า
เจ้า เอฟ ซี จำเห็นทางอยู่จักเนาะ
อันนั้นจังว่าสิปักเทโลดนะพี่น้องเฮ็ดหยังว่าซั่น มาหยัง
นอนแล้วบ่ที่บ่
อ่ามาหยังแบบดึกๆดื่นๆนี่นะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตในบ้านเพิ่นเอ่อเอ้าสบายดีเด้อมาจั่งใดไปจั่งใดนี่อ่ะ
อ่า อ้ายบ่ให้ข่อยออกบ่แฮงเด้อเนาะ
โอ้ยในบ้านเพิ่นบ่
อืมออกบ่ได้ได้ว่าซั่นเอาอีกแล้ว
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาหยังดอกบ่เปลี่ยน
บ่ตาให้น้ำสามีแล้วแหล้วเนาะไก่
เนาะ
สามี
ข่อยได้สิให้กินฮอดลูกข่อย
เอา
ไก่แล้วบ่จัก น่ะสามีหน้าว่ากายแล้วบ่วะ
ยัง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 อยู่ยังอยู่
บ่ได้นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่
แน่นอนอันนี้โทรโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
เอ้า โทรมาแล้วโทรมาแล้ว
โทรมาแล้ว
เอาไปยังบ่ไปยังเอามาฮอดแล้วบ่ครับไปยัง
เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเพิ่นก็ได้ใกล้บ่ไกล
โอ้ยมาคัดจังว่าข่อยเบื้องหลังเลยเนาะกำลังม่วน
กำลังเข้าเนื้อเข้าหนังว่า
โอ้ยแสดงว่าแทบๆเท่านี้แหละบ่มีรถคนมาดอก
จอดนี่เลยก็ได้
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแจ้งข้างนอกโทรทัศน์เพิ่นเนาะ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
อ่าดีเนาะ
เนี่ยไป
อ่า
โอเค
แม่ข่อยก็จมอยากได้อยู่ข่อยบ่มีเงินซื้อให้เลา
เดี๋ยวนี้นะอยากได้บ่
อืม
เปลืองไฟเด้
ก็เว้นได้ดอกข่อยมุ้ยมุ้ยมุ้ยไฟใช่
เอฟซีเพิ่นว่าเรียนเปลืองไฟ เนาะเบิ่งเอ้าผู้ใดบ่นี่ก็บ่ลงผู้ใดนี่ก็ลงมาเด้อ อืม อ่าจ้าเอ สบายดี อ๋อพากันเฮ็ดหยังระบาดนี่ เบิ่งนางโอ้เอานี่แหละครอบครัวเพิ่นก็ได้เนาะสบายดีป๊อกคือมานั่งเท่แท้บัดนี้โดย โยมาโอ้ยคิดว่าสิบ่มีคนถามนะนี่โย มาคำแล้วน้องลาเอ้ยเนาะ อ่าเข้าไปเข้ามาโอ้เห็นละ อืมเอาเอาเนาะอ่าถือว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้ก็มาหาทางครอบครัวของ อ่าเอ้ยป๊อกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาไว้หั่นแหละน้องแววตาเอ้ยอืมพูดน้ำสร้างเพิ่นไปสิพาไปล้างไป อ่า
อุกอ่างแต่ละได้เนาะ
โดยโดยเอาเอาอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเดียวสิเปิดอันแพดก่อนมันจังเห็นหุงอ่าเอาสบายดีบัดนี้โดยสบายดีสบายดีไปอ่าอากาศมันร้อนเนาะอ่าโหอันนั้นเนาะสบายดีปะล่ะไปยังอันนั้นน้ำอ้ายเอออ้ายไปทางใดอืมโธ่พี่น้องเนาะอ่าบ่แสนแบบอ่าพามาแบบอ่าดูเดือดกระชากใจแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยเอ้าบาทนี้เป็นมือกล้องให้แน่บาทนี้เนาะเห็นบ่
เห็นเห็นเนาะ
ได้อยู่เนาะ เอาจังใดทางบ่ต้าเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าที่เข้าแปดโมงแล้วล่ะเนาะยังบ่ได้กลับบ้านอยู่ก็มาหาทางครอบครัวไอ้ป๊อกเพราะว่ามีเวียกพี่น้องเลยเนาะมีเวียกอ่าโอ้ลมกับลาวแล้วก็ทางบ่แสนสั่งไม้แหน่แล้วก็สั่งอ่าอุปกรณ์นี่แหละเนาะเฮ็ดห้องน้ำให้ลาวพี่น้องเนาะทางไอ้สร้างเพิ่นก็เร่งอ่าอย่าเฮ็ดให้มันแล้วซี้นะแล้วก็มีเวียกมีงานหลายที่หลายทางกับเข้าเฮ็ดมันแล้วซะว่าซั่นนะก็เลยเอาได้มาทางนี้แล้วก็มาให้อ่าช่วยท่านก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาแต่เดี๋ยวอ่าสิขึ้นไปหาทางเอ้ปอกเพิ่นจักเล็กจักน้อยที่ว่าตายเล่นี่ก็เลื่อมตาได้พี่น้องพยายามลบอ่าจากตารถอะนะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิปิดตาอ่าอันนี้มันไว้ก่อนญาติอ่าญาตินะฮะชาวบ้านเพิ่นว่าอืมปิดตานี่ไว้ก่อนว่ะพยายามลบอยู่
อันไหน
เอาเกิดมาส่ง
ให้มันแห้งก่อนมันจะขึ้นอืมเบิ่งนี่นี่เอาอืมเอาไปเนาะเดี๋ยวไปปอกขึ้นก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเนาะอ่าสบายดีสบายดีอ่าเดี๋ยวเป็นไงแจ้งคักปัญญังเนาะเออตู้เย็นได้มีน้ำเย็นอยู่บ่เนี่ย
มี
มีอยู่เอ้ยปอกอ่าน้องๆพากันมาค่ำมืดตื่นตาสิบ่ได้ตกใจหยังบ่
อืม
เอ้า
บ่ตกใจ
ยันว่าแบบรถผู้ใดมากลางค่ำกลางคืนแต่เก่าคือบ่เคยเห็นมาว่าซั่นอ่ากำลังเบิ่งโทรทัศน์แบบเพลินๆเนาะ
บ่ได้ตกใจ อ่ากำลังมึงเขาถัด
โอ้ยพากันกินข้าวแลงกับหยังล่ะ
บ่มีคนกิน
โอ้มีของกิน กับเจียวพริกเออผู้นี้ตอบได้เรื่องผู้นี้
เรียบพริก
อ้าวเจียวพริกเพิ่นว่าเอ้าคือบ่พากันไปหาอันก้านอึ่งฝนตกเมื่อวานนี่
บ่แห้งนะ
อืม
คนบ่ได้แห้ง
บ่แห้ง
คนนี้นี่เออ
อืม อืมอืมอืม กะ ทางนี้บ่แห้งเนาะทางนี้เนาะอ่าใช้ชะอัน ผัวเจ้าไปทางใด
ห่วยคือได้
ไปก้านบ่เนาะ
ป่าห่วย
ยังบ่มาอยู่
โอ้ยหาไปที่นี่
โอ้ย ไปตอนคืนนี่
กลางคืนเขาไป
ปอพี่ได้คือไปกลางค่ำกลางคืน
ไปกับพ่ออีก
เออ
ได้เงินค่ะ
กลางเว้นบัดเฮ็ดเวียกอย่างอื่นกลางคืนน่ะไปชาปลา อืม
แจ้งครับเนาะ
โดย มาเด้อบ่แซนเด้อขึ้นมาเด้อ
คือคือที่กับผมเคยได้มาจะเทื่อแล้ว
<laughs> มื้อนี้น่ะทางไอ้สร้างเพิ่นอยากอยากได้เครื่องหรือว่าอุปกรณ์แหละเนาะก็เลยเข้ามาเอ้ยเอ้ย ก็บ่ได้มีแบบว่าเรื่องอ่าอิหยังดอกนะ อ่าโดยอ้าวบ่แซนขึ้นมาแล้วอันจังใดก็สบายดีเด้อซั่นเด้ออ่า
มีอย่างมา
โดยโดยมาแบบปึ๊บพับเนาะบ่แซนเนาะ
เพราะว่าเอาก็อยากมาแจ้งนะมามา
โดยโดย
เป็นจังซี่จังซี่นะ
อ่าโปรดมือกล้องเฮาโอ้ เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีไอพี่พี่จะมาพี่มันอันยอดของ
ว่าตา
โอ้ยคักกะลีว่าอยู่ใส่อยู่ได้ได้
มีน้ำเย็นกินอยู่บ่นี่เนาะ
เออไข่มึงด้วยฮัน
เอ้า
แฟนจึ้งปึ้ง
เฮ้ย
มันเป็นน้ำ
โอ้
น้ำยังหล่นเลย
ยาช็อตอะบ่ยาช็อตอะบ่
เฮียนี่ เออ คือบ่หาผ้ามาซุบเอาเนี่ย
อื ม เอาพี่น้องเลยเบื้องหลังของมือกล้องเฮา ไปไปไปอ่านี่กันอ่าคอยลงตารางฉากก่อน โอ้ยเนาะ
อาจจะเจ็บได้ผ้ามันเริ่มร่น
จังไดอ่าสามีนะบ่ได้อยากเข้าอยากน้ำบ่เจ้าก็ได้
โอ้ยอยากเข้าจ่อยๆเลย
อยากเข้าจะจ้อยอยู่ โอ้ยเนาะ โอ้สบายดี
ทำแล้วเรา
ทำแล้ว
อยู่คำขนาดนี้
ขนาดนี้แมันบอกแม่ปุ้งก็ว่าอยู่อ้าวว่าจังได้คืออ่าพากันอยู่คำแท้มื้อนี้โอ้ยมีเวียกว่าซั่น อืม เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวอ่าสิส่งอ่ารูปอ่าให้แม่เชียวเบิ่งเด้อ อ่า
เป็นลมเลยไม่เจอ
สิเป็นลมแล้วว่าซั่นเอาอีกหน่อยหนึงอีกหน่อยหนึง อ่าแล้วแล้วละสู้ๆเนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะเอานี่คือส่งหลักฐานให้เมียเบิ่งเนาะ
ยันเมียมาเชื่อเลยสิ
<laughs> บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ฮู้ได้ว่าสามีนามานำ
บ่
อืมเพิ่นบ่ฮู้
แต่ว่าบ่จิตเพิ่น ถ้าว่าบ่ได้ไปนำบ่จิตเพิ่นก็ตัวโทรหาบนมือแล้วบัดนี้
อืมเพราะว่ากับอีกอย่างนะบัดขาเมื่อน่ะเพิ่นเป็นห่วงน้องแววตาเนาะน้องแววตาเพิ่นเป็นแม่ยาแม่ยิงสินะบ่อยากให้หลาน เมื่อค่ำผู้เดียวสินะบัดเพิ่นเมื่อบ้านนะ
เอ้าบ่ได้เมื่อกับบ่เวียดบ่
เมื่อก็บ่เวียดบ่เวียดก็แวนาเด้ อ่าแล้วเพิ่นก็
ย่านผีพิชาแล้วเนาะ
เออทางย่านขู่ย่านคนนั่นแหละนะเพิ่นก็ คุ้มให้ว่าตาเมื่อชงแหละแต่ละมื้อนะแต่ว่าความเคยชินแล้วก็เมื่อนี่นะ อ่าเอาเนาะสู้ๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจขอเพียงแต่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากสดช่วยเนาะ อ่าไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแต่ว่า มันค่ำมันมืดก็สู้น้ำกันแต่ว่าพอเดือนแจ้งได้มื้อนี้นะ
โดย
นะ
พระเจ้าไปการเครียดเมื่อคืนนี้ได้เบิ่งละลายเนาะ
เอาไผไผไผไปการ
อ่าหาเพิ่นเพื่อนใกล้ๆหั่นแหละ
อืมกระเดียน
มีแต่เขียดขี้คำเด้
กระเดียนอ่ากระเดียวว่าว่าว่าเบาจิตประการเครียดนะเปลี่ยนไปบ่ได้ เนาะ
เพิ่นอ้างว่าบ่มีโคมเพิ่นว่า
เชื่อดอก บ่มีโคมลองชื่อให้แล้วโลด
ว่าอยู่เด้อเจียวให้มันฮ้อนก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อสิไปซื้อให้เพิ่นลองเบิ่งว่าสิได้
เอ่อ อ่าอ่าอ่าแต่ว่าแต่ข้าวตะกี้นะบ่ได้เฮ็ด YouTube YouTube น่ะไปอีหลีพี่น้องเนาะบัดนี้มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อยก็คำมืดตาแล้วก็ได้
แม่นทั้งเมื่อยทั้งมาค่ำนำนะ
แม่นเด้นะเว้าปึ๊บเพิ่นก็มาปั๊บน่ะตามแต่ก้านั่นน่ะเนาะขัดของขัดกระบุงตามาเลย อ่าโต
เขียด
ปะซะเนาะซะเมื่อยครับ พักผ่อนบัดนี้เนาะนั่นเวลานาทีก็พอสมควรละพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะพาบ่แสนมา เว้าเรื่องนี่แหละเรื่องเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ทาง อ่าครอบครัวเอ้ยปอกลาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นขั้นเป็นตอนไปอ่าได้ใช้สะดวกสบายขึ้นพี่น้องเอ้ย อ่า จังไดบ่เวียดนางเชซ้ายเชขวาอยู่
เมื่อย
เมื่อย
พี่น้องเมียกับแม่นเมื่อยน้ำคลิปลงบ่ได้กับแม่น
เป็นจังไดอยู่นี่แห้งได โอ้แต่ว่าคลิปอันน้องนะเพิ่นนะ
แม่น รอบที่สี่ยังบ่ได้ตัดนี่เดี๋ยวก็เมื่อยตัด
เออว่าว่าอะไรก็เบิ่งอ่ะไข่หาน้องแววตาอยู่อ่าน้องน้องแววตาก็เป็นแม่นบ่
แม่น
อ่าเนาะ
ตัดใหม่คือกันเพิ่นกัน
จังไดอ่าคลิปก็เป็นบ่ทางนั้นก็ โดยลงอีกแล้ว
เอามาเบิ่งดูได้ได้อยู่บ่เบิ่งดูหน่อย
โอ้
นั่นแหละ
เพราะว่ามันอ่าคือว่าอะไรเนาะอืมจักเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยอัพลงแล้วก็เด้งอัพลงแล้วก็เด้ง
เออนั่นแหละ
เป็นคือกันอยู่บ่เนาะ
อ่าถึกน้ำออกจากระบบเราได้บ่ตะ
โอ้แบบมิวมิวแจ้งมาเลย ว่า
เบิ่งกันได้อยู่บ่รอบนี้
เออ
เพราะว่าตัดตัดใหม่สามโลเอาลงกับเป็นคือเก่า
บังก็แล้วบ่บังก็แล้ว
มีแต่ว่ารอบนี้ไล่เอาออกเบิดอ่ะนะ
อ๋อ อ่าแบบให้มันเรืออย่างเลยตัวนั้นน่ะลองเบิ่งบัดนี้
ตัวใดที่ ยังเห็นก็แบบว่าเบอร์เบอร์เบเบเนี่ยแบบว่ามันบ่ได้เห็นตัว่เลขตัวยังพอเห็น
เอ อ อ่าอ่าอ่าเพราะว่า
เอฟซีเพิ่นเม่นมาหลายอยู่
ว่าคอมพิวเตอร์ก็มินมาหลายกันนะนะนี่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าบัดอ่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่ามันก็บ่บ่บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อืม แม่นแม่นแม่นก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่านะ
แต่ว่าคำเว้าคำจาเฮาแบบมันแฮงโพดบ่
อืมมัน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 ก็มีสองเสียงคือว่าตาว่านะบางคนเพิ่นก็บ่เป็นหยังอะนะ
อ่าแบตก็เบิด
อ่า
power bank ก็บ่มีสองชั่วโมง
อืม อ
แบตผัดืแปดเปอร์เซ็นต์
ม อืมอืม
จังได๋
เอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้เฮ็ดได้ฉันเนาะสู้ๆไปนำกัน อ่ามีแต่ว่าปะบ่ต้าเองคือสิได้จบคลิปก่อนแบตก็ ยับหน่อยถอยลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีแม่เชียว
โด
โอ
ยสบาย้ดีเด้
ยสบายด
อพี่น้องบ๊ายีบาย
สบายดีบ๊ายบาย